พระธาตุพนมได้ถูกสร้างขึ้นที่ภูกำพร้าในปีพ.ศ. 8 ก่อนพุทธกาล และพระธาตุพนมได้ถูกบูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นในปีพ.ศ. 500 สวัสดี วันนี้ฉันชื่อจินนี่ ฉันจะไปไหว้พระธาตุพนม
You look me in the eyes, and I keep you in my heart.
กลับก่อนนะพระธาตุพนมได้บูรณะปฏิสังขรณ์ครั้งสุดท้ายเป็นครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และได้พบกับ จินนี่เหมือนเดิม แล้วเราก็จะไปไหว้พระธาตุพนมกัน
The way you look me in the eyes, and I keep you in my heart. In my heart is where you are. I still think of you. I want you coming back. Call me when you want, baby, I can take it on my heart.
แล้วเราก็มาพบกับจินนี่อีกแล้ว วันนี้เราจะไปไหว้พระธาตุพนม ไปเลย ฮะ ทำไมพระธาตุพนมหน้าตาแบบนี้ ไม่นะ พระธาตุพนมถล่มมาทั้งองค์เลย